โอเคผมก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับกลับมาสำหรับผมนะครับ Tei CH อีกแล้วนะครับคนดูก็วันนี้นะครับเราก็อยากจะกลับมาทำคลิปเกี่ยวกับพวกคอมโบคอมโบกันบ้างนะครับคือเอาง่ายๆเนี่ยไอ้พวกคอมโบตรงนี้คือผมเคยทำคลิปไปเมื่อปีที่แล้วหนึ่งปีเต็มๆมาเอาง่ายๆไม่ใช่ปีแล้วคือหนึ่งปีเต็มๆผมจะขึ้นคลิปให้ดูนะว่าผมเคยทำไปแล้วสองคลิปคือมันเยอะกว่านั้นนะแต่ผมหาได้แค่สองคลิปก็ลองไปดูกันได้นะครับก็โอเควันนี้ก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับเราจะมาทำคอมโบพลังสายฟ้าทั้งทีมแต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยมันขาดคิรัวเพราะว่าผมอะเอาเจ้าเขาเรียกว่าจีนอสเข้ามาแทนคิรัวนะครับแล้วอีกอย่างคือแล้วอีกอย่างคือผมไปถามพี่รหัสมาแล้วนะครับตัวไหนกลางสุดนะครับในสายฟ้าเขาบอกว่าเป็นคิรัวผมก็เลยเอาคิรัวออกไปเลยครับผมเพราะว่าคือผมกลัวว่าจะตีตัวแอร์ไม่ทันนะครับก็เลยเอาเจ้าจีนอสมาเลยดีกว่านะครับแล้วก็ตอนนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมดที่ผมหาได้ก็มีทั้งหมดสี่ตัวสายฟ้าแต่จริงมีห้าตัวนะครับก็จะมีคิรัวเอเนลแล้วก็อันนี้ผมลืมชื่อแล้วมันเป็นดาโกนี้ป่ะครับมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นเรื่องของ Fairy Tail นะครับแล้วก็นี่เป็นเซนอิสึนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของ Hero Academia คือผมรู้รู้อยู่ว่าอนิเมะมาจากเรื่องอะไรแต่ผมลืมชื่อไปแล้วนะครับก็ประมาณนี้ส่วนออฟอะไรผมใส่แค่นี้ก็พอนะครับเดี๋ยวมันจะง่ายไปอะไรเงี้ยนะครับทุกคนโอเคก็ลองทายดูนะครับว่าเราจะไปกันได้กี่ wave นะครับแต่ผมคิดว่าผมก็ไม่รู้ว่าผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะสำหรับ All Star ก็จะกลับมาเล่นบ่อยๆขึ้นแล้วนะครับก็ใครที่อยากจะให้พี่ทำคอนเทนต์แนวคอมโบอีกก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ผมขอสาม สาม สามไลค์หรือว่าสามร้อยสามสิบสามไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นะครับน้องชายงั้นก็ไปดูสปอนเซอร์กันเลยดีกว่าครับน้องชาย
พี่ครับพี่ทำไงให้เก่งเหมือนพี่ล่ะครับ
อยากรู้เหรอได้งั้นพี่ขอแนะนำร้าน Robux สุดคุ้มบอกเลยนะตอนนี้บริการขาย Robux rate ขั้นต่ำสิบเจ็ดบาทและยังมีบริการขาย game pass Anime Fighter สุดคุ้มนะครับทุกคนและยังไม่พอครับผมยังมีเกม All Star สุดคุ้มและเกม One Piece อีกอย่างเช่น King Legacy และ Blox Fruits อีกด้วยนะครับและที่สำคัญยังมีการสุ่ม toy code น้องๆคนไหนอยากลองสุ่มชีวิตจริงก็ไปลองได้ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้นะครับทุกคน โอเคผมตอนนี้ก็กลับมาในเกมแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำการครับวางเจ้าตัวปังเมินก่อนหรือว่ามันเรียกมันชื่อตัวว่าอะไรครับเป็นตัวคืออันนี้คือผมรู้ว่าแค่มัน <laughs> ขุดมงขุดเหมืองอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเดี๋ยวเราจะวางเลยดีกว่านะครับวางตรงไหนดีวะเนี่ยมันเริ่มจากตรงนู้นใช่ไหมงั้นผมวางชิวๆแล้วกันวางตรงนี้แล้วกันนะครับพอดูโอเคครับผม ปรับเป็นปกติเลยแล้วกันโอเคเฮ้ยมันไม่ได้เสียงเลยอ่ะมันต้องใส่เสียงอะไรยังไงหรือเปล่าเพลง เอาเป็น sound แล้วกันเอาแค่นี้พอโอเค ให้ให้มันมี sound นิดนึงครับเดี๋ยวมันเงียบเกินนะครับคนดูโอเค มาเราก็จะทำการอัพเจ้าตัวนี้ไปก่อนมันชื่อว่าตัวผมจะเรียกว่าอะไรเจฟแล้วกันนะ ซี อี โอ แล้วกันนะครับผมมาอัพไปหนึ่งขั้นแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มวางมอนตรงแถวๆนี้ก็ได้ครับนี่แถวนี้เลยจะเริ่มวางมอนเพื่อกันเดี๋ยวแม่งเข้าบ้านเราตอนนี้เลือดบ้านเราเท่าไหร่เนี่ยห้าร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับแต่อันนี้เลือดเท่าไหร่เอ่ย สี่สิบเอ็ดกว่าๆเข้าบ้านก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าเราต้อง safety ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวแม่งเข้าขึ้นมานี่จบเลยปรับเป็น auto skip หรือยัง โอเค เราน่าจะวางเซนิทึแถวๆนี้ได้นะครับคนดูปุ๊บวางไปเลยโอเคโอเคครับอันนี้คือครบแล้วต่อไป หวังว่าตัวนี้ตัวเดียวจะกันได้นะครับทั้งหมดห้าตัวนะโอเคครับเดี๋ยวเราจะทำการอัพเจ้าตัวขุดเหมืองครับผมเดี๋ยวเป็น ซี อี โอ ของเรานะครับอัพไปเลยโอเคครับตอนนี้อัพไปทั้งหมดสองขั้นแล้วโอ้โหมันกี่หลอดวะเนี่ยโคตรเยอะโอ้ my god โคตรเยอะจัดนะคนดูครับ ค่อยๆอัพไปแล้วกันแต่มันอัพทีละห้าร้อยอ่ะมันก็ไม่ค่อยได้แพงมากอุ้ยเอ้าแล้วมาอัพลดเหลือสามร้อยยี่สิบบาท งงจะได้เงินทั้งหมดต่อรอบ หนึ่งพันสามร้อย นะครับก็เยอะเหมือนกันนะเอาจริงๆ อัพไปเลย โอเคครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มทำการวางเจ้าตัวสายฟ้าตรงนี้เลยนะครับผมไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้นะครับตัวนี้อู้ damage พันหนึ่งนะเริ่มแรกเลเวลห้านะครับสำหรับตัวนี้นะครับทุกคน อุ้ย เยที่เป็นการปล่อยไฟฟ้าโคตรเท่ครับผมไม่รู้จะพูดว่าอะไรเหมือนกันอ่าไปครับผมตอนนี้นะครับเราได้เงินต่อรอบ หกพัน บาทแล้วนะครับโอ้โหได้โคตรเร็วโอเคนะครับตอนนี้ก็ผ่านไปทั้งหมดเก้า wave แล้วนะครับแต่ผมจะเริ่มวางจีนอสสักตัวหนึ่งกันตัวตีเฉยๆนะครับแต่เอาจริงไอ้พวกนี้น่าจะไหวอยู่แล้วนะครับไม่ต้องคิดมากนะคนดูครับเพื่อคือผมมาเพื่อกันโจมตีนะแต่พอผมมี God เอเนแล้วผมก็น่าจะไม่จำเป็นนะครับสำหรับเจ้าตัวจีนอสผมน่าจะไม่ใช้เลยนะครับเพื่อเป็นการดูว่า combo เนี้ยมันจะได้ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวถ้าจีนอสมาช่วยเดี๋ยวมันจะโกงเกินไปนะครับอันนี้ก็คือเอามากันตัวบินเฉยๆนะครับแล้วผมก็วางเจ้าตัวของเรื่อง Hero Academia ไว้สามตัวตรงนี้แล้วนะครับถ้าคือหลุดมาก็น่าจะได้เยอะเหมือนกันตอนนี้เงินเรานี่คือเพิ่มพูนจัดๆก็อัพไปเลยครับผมสำหรับเจ้าตัวขุดเหมืองหรือว่า ซี อี โอ นะครับก็ตอนนี้อัพไปทั้งหมดสิบสองขั้นแล้วนะครับ wave สิบก็คืออัพเร็วมากนะครับคนดูครับแต่คือผมไม่รู้ว่านี่มันชื่ออะไรอะแต่ว่ามันเป็นเรื่อง Fairy Tail เอาแบบนี้ละกันนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะมันเป็นตัวสายฟ้าครับของมังกรอะเออมังกรสายฟ้าผมพูดอย่างนี้ละกันแต่ว่าเราจะผมไม่รู้ชื่ออะผมก็อยากจะรู้ skill นะว่ามันทำอะไรได้บ้างผมก็จะวางตรงช่วงประมาณแถวๆนี้แล้วกันครับ อ่าเดี๋ยวถ้าเราอัพไปเรื่อยมันน่าจะน่าจะแบบว่าวงกว้างขึ้นนะผมคิดว่าจะน่าจะอย่างนั้นนะครับ ก็อัพไปเลยก็เงินมันเหลือก็อัพให้กับเซนอิสึหน่อยละกันอ่าขั้นสามแล้วอุ้ยเปลี่ยนท่าแล้วครับคนดู อันนี้อ่ะแล้วเป็นการพุ่งนะครับก็ cooldown สองวินะครับเอาแล้วครับเป็นการพุ่ง อัพอัพให้หน่อยมันแตกต่างแตกต่างกันเกินโอเค เงินเหลือแล้วแล้วก็ไปอัพให้เจ้าตัว ซี อี โอ นะครับผมอัพไปให้ยาวๆ บอกเลยว่าอัพไปอีกยาวครับผมโอเคอ่ะตอนนี้ wave สิบสามนี่ไงประเภทศัตรูเอนะครับจะโจมตี unit ที่อยู่บนเนินเท่านั้นก็คือเอาง่ายๆตอนนี้นะครับ wave สิบสามตัวแอร์มาแล้วนะครับสามตัวแต่ไม่เป็นไรครับเรามีจีนอสอยู่นะครับ เลือดแอร์มันเลือดเยอะป่าวะตัวแอร์เลือดเยอะป่ะร้อยเดียวโอ้ชิวๆจีนอสสบายอ่ะให้จีนอสหน่อยละกันอ่ะให้มันไกลๆหน่อยนะครับผมจะอัพให้เซนสึหน่อยเซนสึสามตัวนี้ทำงานหนักเกินไปอัพไป โอเคครับเดี๋ยวผมไปอัพให้เจ้าตัว ซี อี โอ ต่อเลยละกัน อัพไม่ได้เงินไม่พอไม่เป็นไรครับเก็บเงินไปเรื่อยๆแล้วกันโอ้โหเฮ้ยเอ้าผมอัพตันแล้วเหรออันนี้คือมันตีแอร์ได้แล้วใช่ป่ะคนดูอ๋อเนี่ยตีอ๋อคือเอาจริงผมว่าจริงๆเราไม่ต้องเอาจีนอสก็ได้นะผมไม่รู้ไงผมกันไว้ผมกลัวแบบเออเราอัพไม่ถึงไงมันใช้เงินไม่ค่อยเยอะด้วยว่ะอันนี้คือมันอุ้ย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 อะไรอ่ะโอ้ อุ้ย สายฟ้าเอาแล้วครับคนดู บุ้ม โห skill โคตรแรง damage ก็ห้าหมื่นนะครับค่อนข้างแรงพอสมควรนะก็ดู อัพนี่กัน โอเคครับเฮ้ยผมน่าจะไม่เอาเลยโอ้โหเสียดายว่ะไหนๆก็ไม่เป็นไรครับคนดูโอ้อย่าเอาอย่าเอาคิรัวมาคู่กับเซนิสึมากนะครับที่ผมเคยทำคลิปไปอยากเอามาคู่กันมากแต่ก็ต้องเสียสละเอาเจ้าจีนอสมาโอ้โหจีนอสไม่จำเป็นแล้วแบบเนี้ยขายทิ้งเลยคือมันสามารถตีแอร์ได้แล้วว่ะใช่ไหม ดูดิว่ามันตีได้ช่วงไหน ต้องอัพตันใช่ไหม ใช่อัพตันอัพตันไม่เท่าไหร่นะผมว่าสองสามหมื่นเองนะเออเสียดายว่ะไม่เป็นไรแล้วกันเนาะคนดูชิวๆแล้วกันเออเสียดายอ่ะโอ้โหจริงๆมันต้องมีห้าตัวนะต้องมีเอเนลแล้วก็เฟรเทลนะครับแล้วก็เซนิสึนะครับผมแล้วก็จะมีฮีโร่อะคาเดเมียด้วยนะครับแล้วก็อีกตัวนึงคือคิรัวแต่ว่าผมเอาจีนอสมาแทนก็ไม่เป็นไรนะครับคนดูให้อภัยพี่แล้วกันพี่เสียดายอ่ะพี่ไม่รู้พี่เพิ่งกลับมาเล่นไงพี่ขอโทษครับ ไม่เป็นไรมาแล้วก็แค่นี้แหละอยากจะรู้ว่าได้กี่ wave คนดูลองเดากันดูนะว่าจะได้กี่ wave นะครับสำหรับเซต คอมโบสายฟ้าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มอัพเจ้าเซนิสึให้มันตันเลยดีกว่านะครับเออเราจะได้ไม่ต้องมีอะไรค้างคากันนะครับคนดู อ่าอัพไปยาวๆผมจะลองอัพเจ้าตัวเฟรรี่เทลเลยดีกว่านะครับมังกรสายฟ้าอัพเวลตันดูว่ามันจะเป็นยังไงนะมุมมุมของตัวเนี้ยครับอู้แสนหนึ่ง อัพตันยังเนี่ยอันนี้ผมไปอัพนี่กันให้มันตันจบๆเลยดีกว่าครับ โอเคเรียบร้อยเวลตันแล้วก็เริ่มทำการขุดเหมืองแล้วนะครับหรือว่าขุดมันขุดเหมืองหรือขุดบ่อน้ำมันวะใครก็ได้บอกผมทีนะผมไม่รู้จริงๆว่ะ นี่ซี อี โอประธานบริษัทนะครับเรียกได้ว่าหรูจะจัดนะครับผม <laughs> โอเคครับมันได้เวลาแล้วคนดูครับเงินมาแล้วอัพปึ๊บ วู้ skill เป็นยังไงวะอยากเห็นว่าโคตรใหญ่เดี๋ยวเราวางแบบวงนี้เลยก็ได้นะครับอ่าวงนี้เลยระวางไปเลยครับผม โอเค สามตัวแล้วก็ สี่ ห้า หก เจ็ด ครบแล้วแปดตัว ผมว่าใช้เงินอัพน่าจะน่าจะยากพอสมควรครับแต่ไม่เป็นไรครับเรารวยครับคนดู <laughs> ก็เรารวยครับไม่เป็นไรครับผมอ่าเดี๋ยวจะทำการ วางเอ้ยนิววางได้กี่ตัวหรือว่าวางได้เท่ากันหมดเลยเกี่ยวไหม อันนี้ก็สวยดิ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ้าวโอเคครบแล้วอันนี้คือเราวางครบหมดแล้วใช่ไหมครับ โอเคครบหมดแล้วเหลือนี่ตัวเดียวอันนี้คือผมอ๋อผมผมคิดว่านะ เอามันมันยกเลิกการขายยังไงวะกดตรงนี้แล้วกัน ผมคิดว่าตัวนี้ควรขายทิ้งนะครับอืมแล้วเราก็มาวางตรงนี้เลยดีกว่า น่าจะโอเคกว่าใช่ไหม รออัพก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่าอย่างนี้โอเคกว่าครับแล้วก็วางไปเลย ปึ๊บ แล้วก็วางไปเลยตอนนี้นะครับเราก็ทำการอัพก็อดเอเนลตันหมดทุกตัวแล้วนะครับผมแปดตัวต่อไปก็เป็นเจ้ามังกรสายฟ้านะครับตัวนี้เลย Lightning Bolt นะครับอัพไปให้ตันโอ้โหโคตรใหญ่เลยแม่งพลัง skill บัตอะมันไม่ใช่ว่าใหญ่มันเขาเรียกว่าการใช้ skill ของมันนะครับใหญ่มากโคตรกว้างนะครับคนดู เห็น skill นะการใช้ skill กว้างมากครับผมใหญ่มากด้วยนะครับคนดูกราฟไปเลยครับคือรวยจะจัดอะตอนเนี้ยตังค์ล้นๆน่ะดูดิตังค์เหลือสองแสนเก้า โคตรเยอะครับผมใช้ไงเงินก็ไม่หมดหรอกพูดตรงๆดูดิเหลือเฟือผมอัพแบบทีเดียวมันก็ไม่หมดอะเอาจริงนะเงินเหลือเยอะเอา เอาตังค์หมดแล้วไม่น่าพูดเลย โอเคครับมาตังมาแล้วเอา wave ต่อไปแล้วเราก็น่าจะได้ทีละสองแสนนะครับก็ พอแหละพอไปอัพอยู่นะครับแต่แม่งไอตัวนี้อัพเยอะเกินว่ะเนี่ยไอตัวเนี้ยตัวของมังกรสายฟ้าเนี่ยของเรื่อง Fairy Tail อะใช้ตังค์อัพเยอะจัดเหลือแสนกว่าบาทเอ้ยเหลือพันกว่าบาทแล้วตังค์ผมโคตรน้อยแล้วก็ damage หน่วยสิบแล้ว damage สองแสน oh my god จะเห็น skill จังเลยว่าจะมันจะขนาดไหนนะ damage ต้องสองแสนเลยนะครับโอเคอัพตังค์หมดแล้วตรงนี้ต่อไปเราจะมาอัพเก็บตังค์อัพเจ้าตัวพวกนี้เลยดีกว่าครับแต่ก่อนที่จะมาอัพเนี่ยเก็บตังค์ก่อนครับตังค์ไปสองพันเองนะคนดูครับ โอ้โหกองนี้ยังหลุดจากเซนิสึไปไม่ได้เลยนะครับอ่าได้เวลาของบอสเอนิวแล้วผม ได้เวลาของก็อดเอนิวแล้วครับคนดูตัวแอร์มาแล้ว ปึ๊บ ใช้พลังดินี่ไงบูมทีเดียวไปเลยครับตัวเดียวนี่แค่ตัวเดียวเนี่ยเพราะ damage มันห้าหมื่นเลยนะครับ เอาแล้วตัวแอร์ปึ๊บเรียบร้อยโอเคตอนนี้เราก็ทำการนะครับอัพทุกตัวตันหมดแล้วนะครับโอ้โหโคตรสุดมาเอ้ยก็อดเอนิวใช้ skill แล้วเมื่อกี้มันมันน่าจะหลุดมานะครับเพราะว่าตอนนี้เลือดมอนเริ่มเยอะแล้วนะครับ สองพัน นะครับบอลบอกเลยว่าเจอสายฟ้าไปขนาดนี้ชักกระตุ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 กแน่นอนครับผม ครับผม เอาแล้วครับตอนนี้เริ่มจะหลุดมาเล็กๆน้อยๆครับแต่ว่าดูบอสก็อดเอเนลของเรานะคนดู ก็อดเอเนลของเราได้เวลาใช้พลังแล้วมั้งอย่างเงี้ยเอาแล้วเอาแล้วนี่ไงมาแล้วนี่ไง โอ้โห พุ่งมาอือตูมอลังการจัดทำ skill อลังการจังวะ โอ้โหดูดิ skill นี่คือแบบอลังการจัดอะคือถ้าเลือดมอนไม่เกินหกเจ็ดหมื่นอย่างเงี้ยไม่น่าจะหลุดมาตรงนี้ได้นะแถวเนี้ยไม่น่าจะหลุดมาได้นะครับ ถ้าหลุดมาแถวเนี้ยเนี่ยถ้าหลุดมาตรงนี้ได้ก็คือสุดยอดแล้วเอาจริงๆอ่ะเพราะว่ามันมีตัวเขาเรียกว่ามังกรสายฟ้ากันไว้อยู่นะแล้ว damage คือหนักหน่วงมากครับสองแสน damage เยอะมากนะครับคนดูโอ้โหดูคนดูดูมันใช้ skill อย่าเปี้ยงลงมาดูมือแขนสั่นครับอย่า เปี้ยงตอนนี้เข้าสู่ wave สี่สิบเอ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับก็บอกเลยว่าก็เอเนลใช้ skill แบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับคือมอนเริ่มจะหลุดมาแถวๆนี้แล้วนะครับก็คือบอลเอเนลนี่คือแบบว่าดูดู ใช้ขาคือคือผมชอบท่ามากดูใช้ทุกคนดูท่าการใช้ skill เจ้าแต่ผมชอบหน้าสุดละหน้านี่คือแบบปั่นจัดเลยดิตูมโอ้โห เขาเรียกคือเรียกได้ว่าแบบใช้พลังนี่คือแบบเท่แล้วนะครับแต่เท่ไม่เท่าหน้าตานะครับโอ้โหบอกเลยว่าหน้าตาปั่นจัดครับคนดู โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับตูมแต่ผมยังไม่เคยเห็น skill ของเจ้าตัวมันชื่อว่าเท็กซัสปะ หรืออ่านผิดวะผมขอโทษด้วยนะผมไม่รู้อะแต่เรียกเป็นเจ้ามังกรสายฟ้าเหมือนเดิมแล้วกันครับบอกเลยว่าสายฟ้าทั้งทั้งตอนเนี้ยทั้ง map อะสายฟ้าทั้ง map ตอนเนี้ยบุ้มเซนิสึก็สายฟ้าปั๊บปุ๊บปั๊บแต่เซนิสึเริ่มฟันไม่เข้าแล้วนะครับเพราะว่านั่นเป็นเซนิสึแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เองนะครับแต่ว่าก็เอเนลก็ได้ทำการมาช่วยแล้วนะครับแล้วดูเหมือนว่าผมจะเห็น skill ของ มังกรสายฟ้าหรือเปล่าไม่เห็นใช่ไหมโอเคครับเนี่ยก็เอเนลก็ใช้ skill รัวๆเพราะว่าตอนนี้นี่ครับมอนนะครับเลือด สี่หมื่น แล้วนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน คือเข้า wave สี่สิบหก สี่สิบเจ็ดเนี่ยผมคิดว่าเจ้าเท็กซัสหรือว่าเจ้าตัวเนี้ยน่าจะมีประโยชน์บ้างนะครับอ๋อคนดูพี่เพิ่งรู้ว่ามันชื่อลักซัสไอตัวเนี้ยไอมังกรสายฟ้าเนี่ยโอเคครับเดี๋ยวเราจะเรียกว่าลักซัสละกันนะครับตัวนี้โอเคลักซัสครับคนดูอ่ะ เดี๋ยวจะได้เห็น skill ของลักซัสแล้วนะผมว่าอีกน่าจะไม่นานนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็อดเอเนลใช้รัวๆแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับดูดิใช้กันแบบปึ๊บบัมซัมเบ้ฮะเอาดูดิเริ่มนะแต่ skill ผมว่ามันเริ่มดังไปแล้วผมจะเบาเสียงนิดนึงแล้วกัน เดี๋ยวเอาประมาณนี้แล้วกันนะมันจะได้เบาไปนิดนึงนะเมื่อกี้ skill ดังมากเลยโอ้บอสก็อดเอเนลใช้แบบคือไม่หยุดเลยนะครับ skill รัวๆแต่ว่ามอนตอนนี้เริ่มหลุดมาเยอะมากนะครับฮะมอนเลือดหนึ่งแสน วิเดี๋ยวก็หลุดมาแหละเดี๋ยวจะดู skill ของลักซัสดีกว่าว่าจะเป็น skill แบบไหนนะคนดูครับ อยากเห็นเหมือนกันนะเพราะผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็น skill แบบไหนเหมือนกันครับจะใช้ skill หรือยังรอรอรอตัวหันหน้าเนี่ยถ้ามันหันหน้าคือมันจะใช้ skill แล้วนะไอตัวลักซัสตัวนี้ครับคนดู ส่วนตัวนี้ผมก็ไม่รู้ชื่อว่าจะเรียกว่าอะไรดีครับขออภัยจริงครับเฮ้ยเฮ้ยหันหน้าเหรอโอ้ยยังยังลักซัสยังเฮ้ยเอเนลให้ลักซัสใช้ skill หน่อยเถอะเอเนลใช้ skill กี่วิห้าวิ skill ทีนึงนะครับลักซัสใช้เก้าวินะครับ skill รอบหนึ่งนะคนดูครับแล้วก็เจ้าตัวนี้ห้าวินะครับแต่ผมว่าสู้เซนอิสึไม่ได้นะเซนอิสึนี่คือแบบ หนึ่งจุดห้า วิแต่ว่า damage น้อยเกินนะ สำหรับเซนอิสึนะครับคนดู อ่ะ จะมาดูว่าได้กี่ wave ผมว่าหกสิบ wave ถึงไหมไม่รู้เหมือนกันนะแต่ damage ตอนนี้เรายี่สิบเจ็ดล้านแล้วนะครับก็ค่อนข้างเยอะนะครับคนดูครับ เงินผมก็ตอนนี้สี่ล้านแล้วครับโคตรเยอะ เงินไม่รู้ว่าเงินจะเยอะไปขนาดไหนเดี๋ยวจะมาดูข้างบนเลยดีกว่าครับผมมองข้างบนว่าสำหรับเจ้าตัวก็อดเอเนลเนี่ยมันจะขนาดไหนและ skill มันเนี่ยคือ skill รัวจะจัดนะเป็นเหมือนแบบ skill แม่งเล่นๆอ่ะแต่จริงๆ skill มันแรงมากนะครับคนดูครับตอนนี้ wave สี่สิบแปดเรียบร้อยแล้วนะครับคือ เคลียร์ทีเดียวจบเลยหรอก็อดเอเนลเดี๋ยวเราจะยืนดูข้างบนแล้วกันแบบว่าไม่อยากยุ่งครับเดี๋ยวโดนลูกหลงสายฟ้าฟาดเพราะเราก็มีลูกเขาเรียกว่าเราเราก็มีคู่หูอยู่ด้านขวานะก็เป็นก็อดเอเนลมินินะตัวเล็กนะครับผม นี่ก็ยืนข้างๆเราเลยแล้วกันก็ดูเจ้าพวกเพื่อนเขาโจมตีแล้วกันครับผมส่วนตัวนี้เนี่ยคือเพื่อนของผมเองนะครับคือเขาเรียกว่าก็อดเอเนลล่างสองแล้วกันคือคือเพื่อนผมแล้วกันตรงเนี้ยข้างๆเกี่ยวไหมเนี่ย <laughs> เกี่ยวไหมเนี่ย เอาละครับ skill ปล่อยรัวๆแต่เหมือนแม่ง skill จะเบาไปเอาสักนิดนึง ประมาณนี้ มันเดี๋ยวมันเบาไปครับคนดูครับประมาณนี้แล้วกันเนาะแล้วก็คืออยากจะบอกนะครับผมเพิ่งรู้ว่าตัวเนี้ยมันชื่อว่าเดนกินะครับก็เอาเป็นว่าผมเรียกชื่อว่าเดนกิแล้วกันครับก็เดนกิแปดตัวนะครับ damage ตัวละสามหมื่นนะก็ค่อนข้างเยอะนะครับผมต่อห้าวินะ เฮ้ยเหมือนลักซัสจะเริ่มผ่านหน้าแล้วป่ะหนึ่งตัวเอ้ยเดี๋ยวเรามาดู skill ดีกว่าครับว่ามันเป็น skill ยังไงนะลักซัสนะครับคนดูครับ และเหมือนว่าตอนนี้เลือดเลือด เดี๋ยวเลือดมันสามแสนเหรอเลือดมันสี่แสนจริงปะเนี่ย อุ้ยแต่ทำไมมันดูแบบ ไม่ผมงงว่าไอ้ซุดเนี่ยมัน damage เอ้ยมัน เออคนดูครับผมอยากจะบอกว่าเมื่อกี้ มันหลุดนะครับ เฮ้ย ไม่เป็นไรครับคนดูเดี๋ยวเราจะเริ่มใหม่แต่ว่าเราจะตัดไปตอนที่ถึง wave ห้าสิบแล้วกันนะครับคนดูโอเค แล้วก็อีกอย่างผมจะเอาคิรัวเข้ามาด้วยนะครับเพื่อเป็นอะไรที่ครบพอดีสำหรับตัวสายฟ้านะครับผม โอเคก็หลุดเฉย หลุดได้ยังไงวะเนี่ย และอีกอย่างผมไม่รู้ว่าเกี่ยวกับ skill ที่มันเยอะเกินไปหรือเปล่านะผมขออนุญาตปิด skill แล้วกันโหอัดมาตั้งนาน ปิด skill แล้วกันน่าไม่ได้เกี่ยวกับ skill ด้วยนะครับเมื่อกี้อ่ะผมปิด skill แล้วนะครับแล้วก็จะทำการนะคนดูตัดไปตอนที่ถึงห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง wave เลยแล้วกันเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับโอเคโอเคนะครับตอนนี้ก็ผ่านมาทั้งหมดห้าสิบสี่ wave แล้วนะครับตอนแรกคือห้าสิบเอ็ด wave นี่คือเราหลุดไปนะครับก็เรียกได้ว่าโหใจหายแอดมาโคตรนานครึ่งชั่วโมงได้นะครับก็เริ่มใหม่ไม่เป็นไรก็คือผมก็ปล่อยค้างแล้วไปตัดคลิปที่ผมอัดไว้ตอนแรกนะครับผมก็โอเคตอนนี้ตัดได้ประมาณ ห้าหก นาทีแล้วนะครับผมก็นั่นแหละตอนนี้ห้าสิบสี่ wave แล้วนะครับดูก็ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วตอนนี้คือผม damage แปดสิบห้าล้านแล้วเดี๋ยวจะมาดูว่าผมให้ทุกคนเดาดีกว่าว่า damage เนี่ยผมจะจบที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ wave เนี่ยผมจะไปได้เท่าไหร่นะครับคนดูโอเคก็ตามนั้นครับผมตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าเราจะเอาคิโลมาวางได้แล้วนะครับทุกคนคือผมลองกะระยะแล้วเวลาดูว่าผมสามารถวางก็อตไอเนลแล้วอัพเวลตันเพื่อตีแอร์ได้หรือเปล่าก็คือ ก็คือผลสรุปทำได้นะครับผมก็ไม่จำเป็นต้องใช้จีนอสในการทำ combo นี้นะครับก็เรียกได้ว่าครบเซตนะครับตัวสายฟ้าห้าตัวแล้วก็มีตัวปั๊มเงินหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ขายไม่ได้ด้วยตัวนี้เรียกได้ว่า on fire จะจัดนะครับ <laughs> ขายไม่ได้ไม่เป็นไรครับแล้วก็ปั๊มกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับคนดูครับโอเคมาตอนนี้ก็ดูเหมือนว่ามอนจะหลุดมาตรงนี้แล้วนะครับแต่ผมไม่กล้าเปิด skill effect อะกลัวว่าคอมผมจะรับไม่ไหวแล้วมันหลุดไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่านะครับถ้าหลุดก็คือจบผมขออนุญาต save ตัวเองแล้วกันคือผมจะไม่เปิด skill แล้วก็ทนดูกันไปก่อนหรือว่าเปิดอัพเปิดระดับต่ำก็ได้นะครับกันไว้อะระดับต่ำ อ้าวแป๊บนึง โอเคผมเปิดระดับต่ำแล้วนะครับคนดูก็ตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าเจ้าก็อตไอเนลจะใช้ skill แบบรวมๆยับๆเลยนะครับแล้วดูเหมือนว่าลักซัสเนี่ยจะใช้ skill ไปด้วยแต่ก็อยากจะบอกว่าผมเคยเห็น skill ของลักซัสไปแล้วนะครับรอบหนึ่งเพราะว่าผมตอนเริ่มเล่นใหม่ผมอยากรู้ว่า skill มันเป็นยังไงไงเออก็ตามนี้เลยครับเดี๋ยวดูนะมันจะใช้ skill แล้วคนดู รอเลย ปึ๊บ skill skill มันจะเป็นสีอ่าเขาเรียกว่าสีเหลืองๆดำๆนิดนึงนะครับ นี่ไง มันใช้ผสมผสานกับก็อตเอเดียวอ่ะมันดูไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับคนดู จะเรียกยังไงดีอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูใหม่นะครับนี่นี่เห็นปะเห็นปะเห็นปะเนี่ยดำๆเนี่ยเห็นปะเนี่ย skill ของลักซัสมันเห็นแป๊บเดียวครับคนดูก็ประมาณนั้นของ skill ลักซัสนะครับตอนนี้ก็ห้าสิบเจ็ด wave แล้วนะครับเรียกได้ว่าเร็วจะจัดเดี๋ยวเรามาดูเลือดมอนนะว่าเลือดเท่าไหร่แล้วนะครับก็ ล้านห้าหรออุ้ย เลือดมอนน่าจะอยู่ตกที่ประมาณล้านห้านะครับก็ค่อนข้างเยอะนะครับผมว่าน่าจะไม่เกินเจ็ดสิบ wave แปดสิบ wave หรอกมั้งสำหรับผมนะอันนี้ไม่รู้เดาๆเล่นๆนะครับแบบว่าขำๆนะโอเคมาเดี๋ยวเรารอกันไปยาวๆต่อเลยนะครับผมตอนนี้ก็ผ่านมาทั้งหมดห้าสิบเจ็ด wave แล้วนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์ให้ถึงสามร้อยสามสิบสามไลค์เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับไปถึงหนึ่งแสน sub ตอนนี้ใกล้จะถึงหนึ่งแสน sub แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้คนในกลุ่มด้วยนะครับถ้าถึงหนึ่งแสน sub ผมมีอะไรจะมาแจกสำหรับแฟนคลับ Anime Fighter ด้วยนะครับโอเคโอเคนะครับตอนนี้ก็หกสิบเอ็ด wave เรียบร้อยแล้วนะครับ damage ผมก็อยู่ที่ห้าร้อยสี่สิบล้านนะครับและดูเหมือนว่าบอลนะครับจะหลุดมาตรงนี้แล้วนะครับแล้วคิดว่า damage เท่าไหร่ร้อยสี่สิบ damage เวลตัน damage คือน้อยจะจัดคือน่าจะไม่ได้เอาเวลด้วยนะครับก็ภาวนาขอให้มีคิโลหกดาวหรือว่ามีแล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับคนดูโอ้ตอนนี้หลุดมาไกลมากนะครับเดี๋ยวจะมาดู skill ของเจ้ามันแบบว่าอะไรนะเดนกิปะถ้าอ่านผิดขอถ้าผมพูดชื่อผิดผมขอโทษด้วยนะครับ แล้วดูเหมือนว่าตัวแอร์นะครับเลือดมันจะเยอะจัดๆแล้วเหมือนว่าผมจะแพ้เพราะตัวแอร์หรือเปล่าแล้วผมไม่ได้เอาจีนอสมาคือแบบประมาทจัดเหมือนจะแพ้ด้วยตัวแอร์หรือเปล่าครับแล้วก็เอเนลจะยังไง อันนี้ตีตัวแอร์ได้ปะตีไม่ได้อีกผมว่าผมน่าจะแพ้เพราะตัวแอร์แล้วแหละครับจังหวะนี้เดี๋ยวจะจบที่หกสิบสอง wave หรือเปล่าครับแล้วก็เอเนลก็ได้มองอยู่เฉยๆนะครับแบบห่วงๆแล้วก็ใช้ skill ไปอันนี้ไม่เห็นใช้ skill เลยอ่ะใช้หน่อยดิเพื่อนผมไม่เห็น skill วะ มาแล้วนี่ไงปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่ก็น่าจะแพ้เพราะว่า skill ไม่ได้น่าจะแพ้เพราะตัวแอร์ก็ดูแล้วเข้าไปแล้วโอ้โหเลือดเท่าไหร่วะเนี่ยหกเลือดแม่งน่าจะหลายล้านนะเอาจริงๆนะเมื่อกี้ก็จบไปที่หกสิบกว่า wave นะผมไม่ เมื่อกี้ผมมองไม่ทันนะว่าจะไป wave ที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ทำ damage ไปทั้งหมดหกร้อยเจ็ดสิบล้านนะครับประมาณนั้นนะผมจะถึงเจ็ดร้อยล้านไหมอ่ะเดี๋ยวรอดูอ่ะ จะรอดูว่าถึงเจ็ดร้อยล้านหรือเปล่านะครับอ่าเจ็ดร้อยล้านก็ก็โอเคอยู่ damage เจ็ดร้อยล้านครับแต่มันก็ไม่ค่อยเยอะหรอกมั้งเอาจริงๆกด return ไปโอเคผมก็คอมโบสายฟ้าได้ด้วยว่าทำ wave ไปทั้งหมดหกสิบ wave เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่าคอมโบอื่นๆที่จะตามเข้ามาเนี่ยจะทำได้กี่ wave นะครับแล้วเราจะเดี๋ยวเราจะลองหลายๆคอมโบเลยดีกว่านะครับว่าคอมโบไหน work สุดหรือไม่ work นะครับคือเอาง่ายมันเป็นคอนเทนต์นะครับคนดูเออคอนเทนต์นี้ก็คือเอาง่ายๆครับเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับทีมสายฟ้านะครับก็น่าจะลงคลิปวันที่หกช่วงตอน เช้าๆแล้วกันนะหกโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าไหมก็รอดูกันเลยนะครับผมสำหรับคลิป คลิปนี้นะครับคุณดูครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามให้เจ้าพวกเอนิวลักซัสเซนิสึเดนกิคิรัวด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องของตัวละครในเกมนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจสำหรับ ซี อี โอ ที่ทำให้เรามีรวยขนาดนี้โคตรรวยเอาจริงมีตัวนี้เอาตรงนะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอคลิปหน้าซีทุกคนบ๊ายบายครับที่ดูกันจบจุ๊บๆครับน้องชายเจอกันครับผม